สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Deep Dive ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาเจาะลึกเรื่องของ Burburry กันค่ะ คือปีงบประมาณ 2025 ที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเลขเหมือนจะน่าห่วงนิดนึงนะคะ
ครับผม
ทั้งรายได้กำไรลดลงแล้วก็เหมือนจะขาดทุนสุทธิด้วย แต่ว่าพอมาดูไตรมาสแรกของปีงบ 2026 ล่าสุดเนี่ย ก็เหมือนจะเริ่มเห็นสัญญาณว่ายอดขายเริ่มทรงตัวขึ้นบ้าง แม้จะยังติดลบนิดหน่อย
ใช่ครับ สถานการณ์เรียกว่าน่าสนใจมาก คือ Burburry เนี่ยเป็นแบรนด์หรูอังกฤษที่แบบเป็น iconic เลยนะครับ
ค่ะ ตำนานเลย
แต่ว่าตอนนี้กำลังเจอความท้าทายใหญ่เหมือนกัน เพราะตลาดสินค้าหรูโดยรวมกำลังเปลี่ยนไปเยอะเลย ครั้งแรกในรอบ15 ปีเลยนะครับ ที่ตลาดหดตัวไม่นับช่วงโควิดนะ
โห 15 ปีเลยเหรอคะ
ครับ ในปี 2024 ที่ผ่านมามีแบรนด์แค่ประมาณสัก 1 ใน 3 เองมั้งครับ ที่ยังโตได้อยู่
อือหือ
มันก็สะท้อนว่าอายุทองหลังโควิดเนี่ย น่าจะจบลงแล้วจริง
งั้น Deep Dive ของเราวันนี้ก็คือมาแกะรอยแผนพลิกฟื้นที่ชื่อ Burburry Forward กัน แล้วก็วิเคราะห์ดูว่า Burburry เนี่ยเขาจะหาโอกาสในสมรภูมิที่ค่อนข้างดุเดือด แล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเยอะๆแบบนี้ได้ยังไงบ้าง มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ๆ ได้เลยครับ ถ้าดูภาพรวมการเงินก่อนนะครับ ปีงบ 2025 ตัวเลขหลักๆ เลยรายได้ลดไป 15%
อือหือ
กำไรจากการดำเนินงานที่ปรับปรุงแล้วเนี่ยลดลงไปถึง 88%เลยครับ
โห เยอะมาก
ครับทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยขาดทุนสุทธิไป 75 ล้านปอนด์
ตัวเลขดูหนักเหมือนกันนะคะ แต่เห็นข้อมูลแว่วๆว่าถึงจะขาดทุนแต่กระแสเงินสดอิสระ หรือ Free Cash Flow เนี่ยยังเป็นบวกอยู่ 65 ล้านปอนด์แล้วก็มีเงินสดสำรองอีกตั้ง 700 กว่าล้านปอนด์อันนี้มันสำคัญยังไงคะ
สำคัญมากครับ คือมันเหมือนกับว่าบริษัทเขามีเบาะรองรับทางการเงินอยู่
อ๋อค่ะ
มีความยืดหยุ่นพอที่จะเดินหน้าตามแผนฟื้นฟูได้ ซึ่งพอเรามาดู Q1 ของปีงบ 2026 ล่าสุดเนี่ย ยอดขายสาขาเดิม หรือ comparable store sales เนี่ย ลดลงแค่ 1%เอง
อ๋อ จากเดิมที่ติดลบเยอะ
ใช่ครับ ปีก่อนหน้านี้ลบ 12%เลยนะฮะ
ๆ อืม
ถือว่าทรงตัวได้ดีขึ้นมาก อันนี้เป็นสัญญาณบวกที่สำคัญเลย แม้จะยังไม่ได้กลับมาโตก็เถอะ ส่วนภูมิภาค EMEA คือยุโรป ตะวันออกกลาง อินเดีย แอฟริกา กับอเมริกาเนี่ย กลับมาบวกได้แล้ว
อ้าว ดีเลยค่ะ
แต่ว่าจีนแผ่นดินใหญ่กับเอเชียแปซิฟิกโดยรวมยังติดลบอยู่ครับ อันนี้ยังเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องแก้
การที่ทรงตัวได้นี่ก็ถือว่าสำคัญนะคะ เหมือนซื้อเวลาให้ได้หายใจหายคอหน่อย แต่ว่าความท้าทายต่อไปก็คือต้องเปลี่ยนการทรงตัวนี้ให้เป็นการเติบโตจริง ๆ ให้ได้ แล้วตัวหัวใจหลักของแผน Burburry Forward นี่มันคืออะไรเหรอคะ
เป้าหมายหลักที่เขาเน้นย้ำมาก ๆ เลยนะครับ คือคำว่า reignite brand desire
อ๋อ จุดประกายความปรารถนาในแบรนด์
ใช่ครับ คือทำให้คนกลับมาอยากได้แบรนด์นี้อีกครั้ง ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจของธุรกิจ Luxury เลย กลยุทธ์หลักๆ ก็มีตั้งแต่กลับไปโฟกัสที่สินค้าที่เป็นแกนหลักของเขาจริง
อย่างพวกเสื้อโค้ทผ้าพันคอลายตารางอะไรแบบนั้น
ๆ ถูกต้องครับ เสื้อผ้ากันหนาว ผ้าพันคอ แล้วก็ปรับปรุงประสบการณ์ในร้านค้าปลีก อย่างเช่นเขาทำ Scarf Bar เป็นมุมพิเศษที่showcase ผ้าพันคอโดยเฉพาะเลย
อ๋อ เก๋ดีค่ะ
ครับ เพื่อสร้างความน่าสนใจ กระตุ้นยอดขายตรงนี้ แล้วก็เสริมเรื่องดิจิทัลให้แข็งแกร่งขึ้น ลดต้นทุน อันนี้ก็ชัดเจน 80 ล้านปอนด์ภายในปีงบ 2026 แล้วก็ปรับโครงสร้างองค์กรด้วยครับ
พอพูดถึงเรื่องการจุดประกายแบรนด์ขึ้นมาใหม่ก็อดนึกถึง Daniel Lee ไม่ได้เลยนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์คนใหม่ที่แบบโปรไฟล์ดีมาก เคยพลิกฟื้น Bottega Veneta มาแล้ว ความคาดหวังก็เลยสูงมาก วิสัยทัศน์ของเขาเห็นว่าอยากทำให้ Burberry เป็นตัวแทนความเป็นอังกฤษยุคใหม่ ที่สร้างสรรค์ไม่แบ่งแยก แต่ก็ยังเคารพมรดกเดิม
ใช่เลยครับ คือคอลเลกชันแรก ๆ ของเขาเนี่ย เสียงตอบรับจากนักวิจารณ์ค่อนข้างดีนะ อย่าง Autumn 25 ล่าสุดเนี่ย ก็ถือว่าดีเลย
ค่ะ
แต่ประเด็นคือ ไอ้เสียงตอบรับดีๆ เนี่ย มันยังไม่สามารถแปลออกมาเป็นยอดขายเชิงพาณิชย์ที่แบบแข็งแกร่งได้เต็มที่เท่าไหร่ โดยเฉพาะในตลาดสำคัญอย่างจีน
อืม
แล้วก็ดูเหมือนจะยังขาดสิ่งที่เรียกว่า it item อะครับ พวกกระเป๋าหรือเครื่องประดับเด่นๆสักชิ้น ที่จะมาแบบสร้างกระแสให้คนอยากได้มากๆมากๆ
ตรงนี้น่าสนใจนะคะ ปกติแล้ววิสัยทัศน์ที่แข็งแรงจากดีไซเนอร์เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวจุดกระแสได้ดี หรือว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องวิสัยทัศน์อย่างเดียว อาจจะเป็นเรื่องการวางขายสินค้า หรือว่าการตลาดที่ยังเข้าไม่ถึงกลุ่มเป้าหมายในวงกว้างพอไหมคะ
เป็นไปได้หมดเลยครับ ซึ่งนักวิเคราะห์เขาก็มองคล้ายๆกันคือเห็นสัญญาณบวกเรื่องการทรงตัวนั่นแหละ แต่ก็ยังกังวลว่าผลงานโดยรวมยังตามหลังคู่แข่งหลาย ๆ เจ้าอยู่นะ ในตลาดที่มันยากลำบากแบบนี้
ค่ะ
มีการประเมินแรง ๆ เลยว่า Burberry เนี่ยอาจจะต้องวิ่งอย่างหนักแค่เพื่อจะอยู่กับที่อะครับ
โห ฟังดูเหนื่อยเลยนะคะ
ครับ คือถึงแม้จะมีความคืบหน้าแต่ปัจจัยภายนอกมันกดดันเยอะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจโลก เรื่องจีนที่ชะลอตัว แล้วก็ในอังกฤษเองก็มีประเด็นเรื่องการยกเลิก VAT refund หรือคืนภาษีให้นักท่องเที่ยว อันนี้ก็กระทบกำลังซื้อไปพอสมควรเลย
มุมมองนักวิเคราะห์ที่ว่าวิ่งหนักเพื่ออยู่กับที่เนี่ย มันเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคตอนนี้เลยนะคะ ที่ดูเหมือนคนจะให้ค่ากับสิ่งที่เรียกว่า experiential luxury มากขึ้น
ใช่ครับ ความหรูหราเชิงประสบการณ์
ใช่ค่ะ แบบไปเที่ยวไปร้านอาหารหรูๆ มากกว่าจะซื้อของอย่างเดียว
ถูกต้องเลยครับ แบรนด์หรูเลยต้องปรับตัวเยอะมาก หันมาสร้างสิ่งที่เรียกว่า lifestyle destinations
อ๋อ จุดหมายปลายทางไลฟ์สไตล์
ใช่ครับ เปิดร้านอาหารคาเฟ่ในร้านอะไรแบบนี้ ซึ่ง Burberry ก็ต้องคิดว่าจะต่อยอดตรงนี้ยังไง นอกจากนั้นก็มีเรื่องอิทธิพลของ Gen Z ที่มาแรงมาก
ค่ะ กลุ่มนี้เขาให้ความสำคัญกับอะไรเป็นพิเศษคะ
ๆ กลุ่มนี้จะตั้งคำถามเยอะเรื่องราคาเทียบกับคุณค่าที่ได้ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องความยั่งยืนมากๆ ประสบการณ์ก็สำคัญแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากโซเชียลมีเดียสูงมาก Burberry ก็เลยต้องสื่อสารเรื่องคุณค่า เรื่องความยั่งยืนให้ชัดเจนขึ้น ผ่านช่องทางดิจิทัล ซึ่งเรื่องความยั่งยืนนี่เดี๋ยวนี้สำคัญจริง ๆ นะครับ
อืม
Burberry เขาก็มีเป้าหมาย Climate Neutral ภายในปี 2040 แต่ก็อาจจะต้องเพิ่มความโปร่งใสมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่อง Scope 3 Emissions หรือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางอ้อมตลอด supply chain ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องท้าทายของแบรนด์แฟชั่นเลย
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องดิจิทัลกับนวัตกรรมเนี่ย เหมือน Burberry จะเป็นผู้นำเลยนะคะ ในกลุ่มแบรนด์หรู เห็นว่าใช้ AI ค่อนข้างเยอะมาก
ใช่ครับ
ทั้งการทำ Customer 360 เพื่อเข้าใจลูกค้าแบบรอบด้าน จัดการสต็อก หรือแม้แต่ใช้เทคโนโลยีอย่าง Entrupy ที่ใช้ AI ช่วยตรวจกระเป๋าว่าเป็นของแท้หรือเปล่า
ใช่เลยครับ รวมถึงเรื่อง phygital ด้วย การผสมผสานประสบการณ์โลกจริงกับโลกดิจิทัล Burberry ก็ถือเป็นผู้บุกเบิกเลยนะ มีทั้งร้านคอนเซปต์โซเชียลที่เซินเจิ้น
อ๋อ ที่จีนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การใช้ QR code ในร้าน หรือให้ลองแว่นตาเสมือนจริงผ่านแอป แต่ความท้าทายที่น่าคิดคือ ขนาดเป็นผู้นำด้านดิจิทัลขนาดนี้ทำไมยอดขายโดยรวมมันยังไม่ฟื้นตัวเท่าที่ควร
นั่นสิคะ
มันก็อาจจะสะท้อนว่าเออนวัตกรรมดิจิทัลอย่างเดียวอาจจะไม่พอจริงๆ
ต้องมีอย่างอื่นด้วย
ครับ มันต้องมาพร้อมกับตัวผลิตภัณฑ์ที่มันต้องดึงดูดจริง ๆ ด้วย แล้วก็ความแข็งแกร่งของตัวแบรนด์โดยรวมประกอบกัน
สรุปแล้วก็คือ Burburry กำลังเดิมพันกับแผน Burberry Forward เพื่อนำพาแบรนด์ฝ่าคลื่นลมในตลาดหรูหราที่ตอนนี้ก็ผันผวนมาก แล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเยอะ แม้ว่าความท้าทายจะหนักหน่วงทั้งเศรษฐกิจ ทั้งตลาดจีนการแข่งขัน แต่ก็เริ่มเห็นแสงริบหรี่ที่ปลายอุโมงค์บ้าง บวกกับสถานะเงินสดที่ยังแข็งแกร่งอยู่
ครับผมก้าวต่อไปเนี่ยความสำเร็จมันจะวัดกันตรงที่ว่า Burberry จะสามารถเปลี่ยนความปรารถนาในแบรนด์ที่แดเนียลลีพยายามสร้างเนี่ยให้มันกลายเป็นยอดขายที่จับต้องได้จริง ๆ หรือเปล่า โดยเฉพาะในกลุ่มเครื่องประดับที่ดูเหมือนจะยังขาดดาวเด่นอยู่
อืม
แล้วก็ความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับภูมิทัศน์ตลาดโลกที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ
งั้นก็ขอทิ้งท้ายให้คุณผู้ฟังได้คิดตามกันต่อนะคะว่า ในยุคที่ผู้บริโภคโดยเฉพาะกลุ่ม Gen Z เนี่ยให้ความสำคัญกับประสบการณ์ ความยั่งยืน ความคุ้มค่า มากกว่าแค่ป้ายราคาหรือประวัติศาสตร์อันยาวนาน การที่ Burberry กลับไปเน้นผลิตภัณฑ์ที่เป็นตำนานของตัวเอง ควบคู่ไปกับการเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมดิจิทัลเนี่ยมันจะเพียงพอให้แบรนด์กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งได้หรือไม่
หรือว่าจริง ๆ แล้ว นิยามของคำว่าคุณค่าความหรูหราในยุคนี้ มันกำลังต้องการการปฏิวัติที่ลึกซึ้งกว่านั้น เพื่อให้แบรนด์ระดับตำนานอย่าง Burburry สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนในอนาคต อันนี้เป็นเรื่องที่น่าจะต้องติดตามดูกันต่อไปยาวๆเลยครับ